สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่มีพายุฤดูร้อนเข้ามานะคะ ก็ทำให้ ในสวนนะคะมีความชุ่มฉ่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆอยู่ในพื้นที่จังหวัดใดกันบ้างนะคะแล้วก็ในแปลงในสวนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้หลังจากที่ฝนตกนะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ 2-3 วันนะก็รู้สึกว่าต้นพืชต้นผักเขาชุ่มชื่นขึ้นนะคะ เวลาต้นพืชได้รับน้ำฝนเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากการที่ได้รับการรดน้ำธรรมดานะคะ ก็รู้สึกว่าเขาสดชื่นมากขึ้นนะคะทุกคนโอเคค่ะ วันนี้ต่ายจะชวนทุกคนมาบำรุงดูแลต้นพริกที่ปลูกในกระถางค่ะ ต้นพริกของต่ายก็กำลังติดดอกนะคะ แล้วก็ออกผลด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เขียวๆแบบนี้เต็มเลยนะ เก็บกินไปแล้วค่ะหลายรอบค่ะทุกคนหลายรอบเลยนะคะ เขาออกมาให้กินเรื่อยๆนะคะ ต้นพริกเนี่ยปลูกทีนึงก็อยู่กันได้นานอยู่เหมือนกันนะคะ เราก็เก็บไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าต้นเขาจะโทรมแล้วก็ตายไปเองนะ เราก็พยายามบำรุงดูแลนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูต้นพริกนะคะ ที่ต่ายได้ปลูกไว้ในกระถางแล้วก็เขาแตกยอดแตกกิ่งก้านสาขาออกมานะคะ นี่นะคะที่ต้นนี่เป็นต้นหลักค่ะทุกคน เป็นต้นหลักแล้วเขาก็มีกิ่งนี้ เกิดขึ้นมา มีกิ่งนี้เกิดขึ้นมานะคะทำให้ ต้นเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีกิ่งก้านแตกออกมาเยอะขึ้นนะคะ เท่ากับว่าเราก็จะได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น เวลาที่มีกิ่งก้านแตกออกมานะสำหรับต้นนี้นะคะ นี่คือก้านหลัก นี่ค่ะ นี่คือก้านหลักนะคะ ที่มือไต่ชี้อยู่ แล้วก็นี่ค่ะเขามีกิ่งแตกออกมาค่ะ กิ่งนี้ก็แตกออกมานะคะ นี่ค่ะ แตกออกมาแบบนี้กิ่งที่แตกออกมานี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เป็นยังไงคะเขากำลังออกดอกงามเลยค่ะ ทุกคน กำลังเป็นดอกพุ่มๆกลมๆอยู่ เดี๋ยวก็จะเบ่งบานออกมา แล้วก็เดี๋ยวจะติดเป็นลูกเป็นผลออกมานั่นเองนะคะ กิ่งเล็กๆเท่านี้เองค่ะ เนี่ยค่ะ กิ่งเล็กๆนะคะ ต่ายหยิบให้ดูเลยนะ จับให้ดูนี่ค่ะ กิ่งนี้นะคะ แล้วก็มีอยู่เท่านี้ละค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยเราก็ได้หลายดอกเลยนี่กิ่งเดียวนะคะ กิ่งเดียวเรามีหลายดอกเลยนะคะ แล้วถ้าออกเป็นผลมาเนี่ยก็เกือบประมาณ10ผล10เม็ดหรือว่า10ลูกกันเลยทีเดียวนะคะ กิ่งนี้กิ่งเดียวนะ เนี่ยค่ะ ดีไม่ดีเกินอีกนะคะ ทุกคน นะ เพราะว่ามันเนี่ยพอเราสังเกตจากดอกไปแล้วตรงนี้4ตรงนี้4นะคะ4เป็น12แล้วค่ะ เกินแล้วค่ะ เกือบ20ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะนี้นะคะ เราพยายามบำรุงดูแลต้นพืชต้นผักที่เราปลูกไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ชวนเพื่อนๆมาบำรุงเช่นกันค่ะ เราเติมดินเติมกระถางลงไปใน กระถางที่เราปลูกต้นพริกแล้วนะคะ วันนี้ต่ายจะเติมธาตุอาหารตัวหนึ่งค่ะ ที่มีความจำเป็นเหมือนกัน นั่นก็คือเปลือกไข่นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่เราหาได้ง่ายๆจากในครัวด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเปลือกไข่ เพื่อนๆท่านใดทานไข่เป็ด ทานไข่นกกระทา ก็สามารถเอามาทำได้นะคะ เพื่อนๆท่านใดทานไข่ต้ม นะ บางคนบอกว่าทานไข่ต้ม เอาเปลือกไข่ต้มมาได้ไหม เปลือกไข่ต้มก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้นะคะ ต่ายก็จะขยำเลย บี้ไปเลยนะคะ อ๋อ ถุงแตกนะคะ ขออภัย ตัวนี้นะคะ เราก็ควรที่จะผึ่งแดดผึ่งลมนะคะ เปลือกไข่ที่เรานำมาใช้ มีเยอะใช้เยอะ มีน้อยใช้น้อยได้เลยนะคะ เปลือกไข่เนี่ยเป็นตัวที่อ่อนโยนต่อพืชมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อพืชมากๆด้วยนะคะ ต่ายจะใส่ไปเลย 2 กระถางนี้ เนี่ยค่ะ ใส่ไปเยอะๆได้เลยค่ะทุกคน ไม่ต้องกังวลนะคะ ใส่ไปได้เลย อย่างที่บอกไปนะคะ ว่ามีเยอะก็ใช้ได้เยอะค่ะ มีน้อยเราก็ใช้ตามที่เรามีไปก่อนนะคะ ดีกว่าเราเอาทิ้งเนาะ แล้วก็เปลือกไข่เนี่ย คือเป็นอาหารที่ทุกบ้านทานอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้เก็บไว้นะคะ เพื่อที่จะได้นำมาบำรุงพืชผักเนาะ นี่ค่ะ เปลือกไข่ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายค่ะ ทุกคนจะนำมาใส่ในกระถางต้นพืชต้นผักแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาไปปรุงดินก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเลือกใช้กันเลยค่ะ พอนำมาใช้แบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ต่ายก็จะรดน้ำนะ ซึ่งน้ำที่ต่ายจะนำมารดในวันนี้นะคะ ก็เป็นน้ำที่หาได้ง่ายๆจากในครัวอีกเหมือนกันค่ะ ก็คือน้ำซาวข้าวนั่นเองนะคะ นี่ค่ะทุกคนน้ำซาวข้าวนะคะ อันนี้ต่ายเก็บไว้2เวลาค่ะ ก็เอามาเทรวมกันนะคะ 2-3 เวลานะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดที่เก็บน้ำซาวข้าวไว้นานนะคะ เขาอาจจะมีฟองแล้วก็มีฟิล์มเต็มอยู่ด้านบนนะคะ แบบนั้นเพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ใช้ได้หรือเปล่า กลิ่นก็มีแล้วด้วยนะคะ คำตอบคือใช้ได้ค่ะ แต่ว่าต้องนำมาเจือ เอามาเจือจางกับน้ำเปล่าด้วยนะคะ ทุกคน ก็คือถ้าเราเอาน้ำซาวข้าวที่มีฟองมีกลิ่นแบบนั้นมาใช้ มันก็จะดูว่า เข้มข้นจนเกินไปนะคะ เกิดจุลินทรีย์เกิดการหมักหมมจนเกินไป เราเอามาเจือจางกับน้ำเปล่าด้วยเนาะ ทีนี้ค่ะ ต่ายก็จะไม่ได้ใช้แค่น้ำซาวข้าวนำไปราดรดเพียงอย่างเดียวนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาใช้ตัวน้ำหมักขี้วัว ผสมกันกับน้ำซาวข้าว แล้วก็ราดลงไปในกระถางที่มีเปลือกไข่อยู่แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการช่วยบำรุงค่ะ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำทีนึงแล้วเนี่ย ต่ายก็จะพยายามผสมอย่างอื่นเข้าไปด้วยนะคะ ให้การรดน้ำแต่ละครั้งมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ค่ะทุกคนเป็นน้ำหมักขี้วัวนะคะ นี่ค่ะน้ำสีน้ำตาลแบบนี้นะคะขี้วัวอยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะทุกคนเราก็ตักขึ้นมาใช้เลยนะ นี่ค่ะก็ตักมาประมาณครึ่งแก้วนะคะเกินครึ่งแก้วแบบนี้ค่ะแล้วก็มาผสมกันนะคะกับ น้ำซาวข้าวที่เราได้เตรียมไว้ค่ะเทลงไปเลย อ้าวนี่ค่ะในตัวน้ำหมักขี้วัวตัวนี้นะคะเขาก็จะมีส่วนทำให้ต้นพืชต้นผักของเราเนี่ยใบเขียวสดชื่นมากยิ่งขึ้นส่วนไหนใบเหลืองส่วนไหนใบไหม้นะคะเขาก็จะช่วยไปแก้ไขนั่นเองค่ะผสมไปแบบนี้เราก็ราดรสได้เลย นะคะราดรสไปเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนนี่ค่ะต้นพริกนะคะที่เราได้บำรุงดูแลนะคะเขาก็จะให้ผลผลิตติดดอกออกผลมาให้เราได้เก็บกินเรื่อยๆเลยค่ะส่วนตัวนี้นะคะทุกคนน้ำซาวข้าวที่เราผสมกันกับตัวน้ำหมักขี้วัวเนี่ยก็เอาไปใช้กับต้นพืชต้นผักอย่างอื่นได้เลยนะคะไม่ต้องทิ้งนะคะรดพืชรดผักได้ทุกชนิดค่ะไม่ว่าจะเป็นมะเขือเปราะนะคะหรือแม้แต่ไม้ดอกไม้ประดับมะเขือเทศผักบุ้งกวางตุ้งต่างๆค่ะ เหลืออยู่นะคะต่ายก็จะนำมาราดรสนะคะโป๊ยเซียนค่ะ ติดดอกทุกกระถางค่ะ มะเขือเปราะค่ะทุกคน วันนี้นะคะ <laughs> มารดมะเขือเปราะนะคะแล้วก็เห็นเขาติดลูกนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตเด็ดไปเลยนะคะต้นนี้ต้นเดียว4ลูกนะคะต้นเล็กๆนะ1 2 3 4นะคะเดี๋ยวก็จะเก็บไปเลยนะคะทางนี้อีกนี่นะคะ2ลูกแล้วก็มีฝั่งนู้นนะคะเห็นไหมเอ่ยนู่นหลบมุมอยู่อีก1นะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บไปเลยเหมือนกันค่ะ บำรุงง่ายๆดูแลง่ายๆแบบนี้ค่ะทุกคน ต้นพริกต้นพืชต้นผักของเรานะคะก็จะได้อยู่กับเราไปนานๆนะคะทำให้เรามีเก็บมีกินไปเรื่อยๆค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ชวนทุกคนมารดน้ำต้นมะเขือเปราะค่ะที่ต่ายได้ปลูกไว้ในล้อยางนะคะตอนนี้มะเขือเปราะของต่ายติดดอกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะดอกม่วงๆนะคะ นี่เป็นมะเขือเปราะที่ปลูกในล้อยางค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารดบำรุงกันนะคะ อ้าวนี่ค่ะ เป็นชุดมะเขือเปราะค่ะ ที่ได้ปลูกไว้นะคะ ก็เคยถ่ายให้กับเพื่อนๆได้ดูนะ อันนี้อาจจะมีปัญหาพวกใบเป็นรูนะคะ ช่วงหน้าร้อนค่ะทุกคนเวลาเราปลูกพืชปลูกผักนะคะแมลงลงเยอะเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ว่าจะมาแค่ช่วงหน้าฝนนะคะ หน้าร้อนก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ เนี่ยต่ายก็เจอปัญหานะคะ ใบถูกเจาะเป็นรูนะ แต่ว่าต้นก็ยังไปได้ค่ะทุกคนแต่ดูจากลักษณะของใบใหม่ที่เขาเกิดมาแล้วก็ยังโอเคค่ะ แล้วก็มีการติดดอกแล้วด้วยนะคะ ถือว่าเขาก็ ยังพัฒนาต่อไปได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ แม้ว่าใบจะโดนหนอนเจาะหนอนกัดกินแบบนี้นะคะ โดนแมลงรบกวนนะคะแต่ว่า โอเคอยู่นะวันนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆนะคะ มารดน้ำค่ะ วันนี้จะใช้เป็นน้ำสาวข้าวค่ะ นี่ค่ะทุกคนน้ำซาวข้าวนะคะ ต่ายได้เตรียมไว้นะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็มารวมกันกับของเมื่อเช้านะคะ2เวลานะ เอามาใช้ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเทลงในบัวรดน้ำนะคะ ได้เตรียมบัวรดน้ำไว้แล้วเนี่ยค่ะ เตรียมที่จะมารดน้ำต้นมะเขือเปราะค่ะ ก็เทลงไปเลย น้ำซาวข้าวเนี่ยถ้าเราไม่ได้ผสมกับพวกปุ๋ยหมักหรือฮอร์โมนต่างๆก็สามารถรดได้ทุกวันเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะในช่วงที่มะเขือเปราะของเราเริ่มติดดอกออกผลตัวที่ขาดไม่ได้เลยคือฮอร์โมนไข่ค่ะตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวต่อมาค่ะเร่งการเจริญเติบโตบำรุงแถมยังช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินค่ะก็คือตัวนี้เลยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ2ตัวนี้ค่ะที่ต่ายจะนำมาใช้ราดรดต้นมะเขือเปราะนะคะ2ตัวนี้นะคะต่ายใช้มาตอนที่ปลูกมะเขือเทศปรากฏว่าลูกดกดีมากเลยนะ วันนี้ก็จะใส่ไปเลยนะคะกะกะเอาค่ะทุกคน น้ำเขาก็ไม่ได้เต็มบัวเท่าไหร่นะคะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งค่ะ ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง กล้องเอียงขออภัยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นำไปราดรดต้นมะเขือเปราะได้เลยเนี่ยค่ะมะเขือเปราะของเรารออยู่แล้วนะคะ รดเป็นประจำนะคะทุกสัปดาห์เลยนะคะหรือว่าทุกๆ5วันก็ได้ค่ะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเรามีฮอร์โมนหรือว่ามีปุ๋ยหมักหลายตัวสามารถใช้ผสมกันได้กี่ตัวจริงๆแล้วผสมกันได้3ตัวเลยนะคะ 2-3 ตัวแต่ว่าส่วนใหญ่ตัวต่ายเองเนี่ยจะชอบผสม2ตัวนะคะก็คืออย่างเช่นถ้าเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็อาจจะใช้ร่วมกันกับฮอร์โมนไข่หรือว่าใช้ร่วมกันกับฮอร์โมนนมสดแบบนี้ก็ได้หรือจะใช้ฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมสดร่วมกันอย่างนี้ก็ได้นะคะก็คือจะจับคู่กัน2อย่างเนาะ ราดรดไปเลยค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เราสามารถลองได้นะทุกคน การปลูกผักนะคะ ก็เหมือนการทดลองค่ะ การใส่ปุ๋ยต่างๆ ก็เหมือนการทดลองเหมือนกันค่ะ ถ้าเราลองแล้วอันไหนที่มัน work ใช้ได้เราก็ทำต่อค่ะ อันไหนที่มันไม่ค่อย work ใช้แล้วไม่ค่อยเห็นผล เราก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นค่ะ รดไปเลยในช่วงติดดอกออกผลแบบนี้นะคะ รดให้โดนใบโดนโคนได้เลยนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ ต้นนี้เนี่ยคือ ปัญหาก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยเขาติดดอกแล้วรอบหนึ่งนะคะ นี่เป็นรอบสองของเขานะคะ แล้วทีนี้ดอกร่วงลงไปนะ ต่ายก็เลยมาเสริมเขาด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ อยากจะให้ขั้วเหนียวมากขึ้นเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็จะรดบำรุงไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังนะ ต่ายก็จะนำไข่มาตีตีตี แล้วก็มารดบำรุงเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องบอกกับเพื่อนๆไว้ก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ การรดน้ำบำรุงต้นมะเขือเปราะนะคะ ในช่วงที่ติดดอกออกผลแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ